บนยอดภูทับเบิกนะครับ จุดชมวิว อาคารร้อยสิบเอ็ดโค้ง ก็จะเห็นทิวทัศน์ ที่สวยงามในช่วงเย็นๆ ของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มองลิบลิ่วเขาลูกโน้นนะครับ ก็จะเป็น ถนนหมายเลข สิบสอง พิษณุโลกหล่มสักครับ ทางฝั่งอำเภอหล่มสัก ก็มีแสงแดดออกมาบ้างแล้ว ยังมีหมอกเมฆอีกกลุ่มนึงนะครับกำลังจะไหลเข้ามา ร้อยสิบเอ็ดโค้งคอฟฟี่ ภูทับเบิกอยู่ตรงนี้เอง จะสังเกตเห็นบริเวณ หมู่บ้านทับเบิกนะครับ กับวัดป่าภูทับเบิก บริเวณนั้นเป็นร่องเขานะครับ หมอกหรือเมฆนะครับ ก็จะไหลเข้าไปตรงที่ ร่องเขาไปที่หมู่บ้านนะครับ ถ้าช่วง ฟ้าเปิดหรือว่ามีลมพัด ในช่วงยาม บ่ายๆครับ หรือว่าช่วงกลางวัน ครับแล้วก็แวะ จับจ่าย ของฝากครับ บริเวณ ร้าน ของฝาก ตรงข้ามกับ ทางขึ้นยอดภูทับเบิกครับ วันนี้รถว่างครับไม่ค่อยติดนะครับ